บทที่เจ็ดร้อยแปดสิบสามพายุปั่นป่วน จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ตกตะลึงนี่มันพลังอะไรเนี่ย ด้วยช่องว่างขนาดใหญ่ในการฝึกฝนระหว่างทั้งสองฝ่ายเสี่ยวซานจะดักจับเขาได้อย่างไรนี่เป็นเรื่องเหลือเชื่อ อย่างไรก็ตามความจริงอยู่ตรงหน้าเขาและเขาไม่สามารถทนที่จะเชื่อได้เมื่อเห็นนั้นตรีศูลเทพสมุทรของเสี่ยวซานถูกยกขึ้นจากอากาศและแสงสีทองก็สว่างวาบขึ้นมาทันทียิงตรงมาที่เขา แต่ในขณะนี้เขายังไม่สามารถหลุดพ้นจากพันธนาการของรัศมีสีทองได้ พายุปั่นป่วนทักษะควบคุมที่แข็งแกร่งที่สุดของเทพสมุทรถ้ามันหลุดง่ายขนาดนั้นเสี่ยวซานจะทำให้จักรพรรดิอสูรทมิฬกลัวได้อย่างไร แม้ว่าจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวจะมีอันดับเหนือกว่าจักรพรรดิอสูรทมิฬแต่ก็อยู่หลังเพียงอันดับเดียวเท่านั้น ในตอนแรกเสี่ยวซานได้ปลดปล่อยพายุปั่นป่วนเกือบถึงชีวิตของเขาทำให้จักรพรรดิอสูรทมิฬกลัวและออกไป ในเวลานี้เขาได้กลายเป็นพระเจ้าแล้วและเขาไม่จำเป็นต้องเสียสละอะไรมากมายและโดยพื้นฐานแล้วพายุปั่นป่วนนี้ก็ใกล้เคียงกับระดับเดิม อย่างไรก็ตามฐานการฝึกฝนปัจจุบันของเขายังคงไม่เต็มใจที่จะแสดงพายุปั่นป่วนและจิตสำนึกทางจิตวิญญาณของเขาและพลังงานของเขาเองก็หมดลงอย่างรุนแรงเช่นกัน ค่ะ จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวเปล่งเสียงร้องออกมาดังๆและแสงสีขาวในดวงตาของเขานั้นรุนแรงมากออร่าอาฆาตของตัวเองเป็นเหมือนวัตถุและกลายเป็นชั้นฟิล์มแสงที่ปกคลุมตัวเขาไม่ใช่การป้องกันแต่บานเต็มที่ นี่คือช่องว่างระหว่างจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่และจักรพรรดิอสูรทมิฬเมื่อเผชิญกับวิกฤต จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่คิดว่าจะทำทุกอย่างเพื่อสังหารคู่ต่อสู้อย่างไรแต่ปฏิกิริยาแรกของจักรพรรดิอสูรทมิฬผู้ยิ่งใหญ่ในตอนนั้นคือความกลัว บูม แสงสีทองระยิบระยับระเบิดเป็นแสงสีทองจำนวนนับไม่ถ้วนในอากาศและจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ได้รับผลกระทบโดยตรงและบินกลับหัวบินไปหลายร้อยเมตรและกระแทกพื้น เสี่ยวซานก็หอบหายใจแสงของตรีศูลทองคำที่ควบแน่นในมือของเขากลับจางลงอย่างเห็นได้ชัด ในช่วงเวลานี้เองที่รัศมีสีทองบนร่างของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ค่อยๆสลายไป แสงสีทองและเงาบนหลังของเสี่ยวซานกลับมาแข็งอีกครั้งและจิตสำนึกที่หมดไปก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว รอยประทับของสายเลือดทั้งแปดในร่างกายของเขาล้อมรอบจักรพรรดิเงินครามที่เปล่งประกายออกมาด้วยความเฉลียวฉลาดแปลกๆทำให้เขาฟื้นตัวและเร่งความเร็ว อย่างไรก็ตามการใช้ทักษะทั้งสองของพายุปั่นป่วนและพันดัชนีประนามนั้นยังคงมีขนาดใหญ่มากและยังต้องใช้เวลาในการฟื้นฟู จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่กระโดดขึ้นครู่หนึ่งหลังจากกระแทกพื้นและความตกใจในดวงตาของเขาไม่จางหายไป อันดับที่สิบเสี่ยวซานเป็นเพียงอันดับที่สิบด้วยพลังอันดับที่สิบของเขาเขาสามารถล้มตัวเองได้ แม้ว่าเขาจะไม่ได้รับบาดเจ็บจริงๆแต่เขาก็ยังรู้สึกเป็นภัยคุกคามอย่างมากในขณะนั้นเขายังรู้สึกถึงเสี่ยวซานครั้งสุดท้ายไม่ได้ใช้กำลังทั้งหมดของเขาในการโจมตีเพียงครั้งเดียวมิฉะนั้นจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวอาจได้รับบาดเจ็บ เขารับมรดกประเภทใดมรดกนี้ทรงพลังเกินไปจริงๆถ้าเสี่ยวซานอยู่ในระดับเดียวกับเขาเขาอาจจะล้มไปแล้วหลังจากการโจมตีครั้งนี้ สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือวงกลมรัศมีสีทองซึ่งการฝึกฝนของเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงหรือต้านทานได้มันน่ากลัวถึงขีดสุดจริงๆอย่างไรก็ตามความคิดเหล่านี้แวบเข้ามาในหัวของเขาในทันทีและจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็ตอบสนองในทันทีพบว่าตอนนี้เสี่ยวซานบริโภคมากเกินไป ประสบการณ์การต่อสู้ของเขาเข้มข้นเพียงใดเขาโจมตีและฆ่าเสี่ยวซานในทันทีโดยไม่หยุดชั่วครู่ปีกที่กระพือไปข้างหลังเขาและเขตแดนเจ็ดสังหารก็ล็อกเสี่ยวซานไว้ทันที และเขตแดนเจ็ดสังหารก็กลายเป็นการโจมตีทันทีปิดกั้นเส้นทางหลบของเสี่ยวซานทั้งหมดหดตัวเข้าด้านในและบีบรัด ครั้งนี้จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ใช้พลังประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนว่าเขาสามารถเห็นได้ว่าเสี่ยวซานใช้สายเลือดที่ยอดเยี่ยมในเวลานี้และชุดเกราะที่เปลี่ยนจากการเปลี่ยนร่างทองคำนั้นมีพลังป้องกันที่ไม่ธรรมดา ดังนั้นเขาจึงอยากลองว่าการป้องกันของเสี่ยวซานเป็นอย่างไร เมื่อเผชิญกับเจตนาฆ่าทั้งเจ็ดที่บีบรัดเสี่ยวซานก็ไม่ตื่นตระหนกรัศมีอื่นก็ระเบิดออกมาจากร่างกายของเขายังคงเป็นสีขาวเมื่อรัศมีผ่านไป จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ก็รู้สึกประหลาดใจ เพราะในการรับรู้ของเขาเสี่ยวซานดูเหมือนจะเป็นส่วนหนึ่งของเขตแดนเจ็ดสังหารของเขาในขณะนี้ แม้แต่รัศมีสังหารทั้งเจ็ดที่เขาปลดปล่อยออกมาก็ดูเหมือนจะสูญเสียเป้าหมายของพวกเขาไป เขาเป็นคนที่ใช้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณของเขาเพื่อบังคับล็อกเสี่ยวซานและเจตนาฆ่าทั้งเจ็ดโจมตีเสี่ยวซานอีกครั้ง แต่ในขณะนั้นความเร็วนั้นช้ากว่ามาก ร่างสีทองของเสี่ยวซานสั่นไหวทันทีเพราะเขาถูกบล็อกโดยเขตแดนเจ็ดสังหาร และด้วยช่องว่างขนาดใหญ่ในการฝึกฝนผลกระทบของประภาคารมิติเวลาส่วนใหญ่จึงอ่อนแอลง แม้ว่าเขาจะพยายามหลบอย่างดีที่สุดแล้วแต่เขาก็ยังไม่สามารถหลบได้ทั้งหมดยังมีรัศมีสังหารสี่ดวงตกใส่เขา สิ่งที่ทำให้จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่งงงวยเล็กน้อยก็คือเมื่อเผชิญกับการโจมตีเช่นนี้เสี่ยวซานไม่ได้ใช้ตรีศูลทองคำที่เห็นได้ชัดว่ามีพลังมหาศาลในการต่อต้านแต่ต่อต้านตัวเองด้วยคมดาบที่คมของการเปลี่ยนร่างทองคำและเจตนาฆ่าของตัวเขาเอง จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่มีการฝึกฝนแบบไหนแม้ว่าพลังโจมตีเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเขาร่างกายของเสี่ยวซานก็ยังตกลงไปในอากาศและมีรอยร้าวมากมายในชุดเกราะสีทองของเขา อย่างไรก็ตามความตกใจในหัวใจของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่เริ่มแข็งแกร่งขึ้นในเวลานี้ เขารู้ว่าการโจมตีของเขาแข็งแกร่งเพียงใดช่องว่างระหว่างฐานการฝึกฝนของทั้งสองฝ่ายนั้นใหญ่มาก ในความเห็นของเขาถ้าเขาถูกโจมตีด้วยตัวเขาเองถึงแม้ว่าเขาจะไม่สูญเสียประสิทธิภาพการต่อสู้โดยตรงอย่างน้อยก็ควรจะสามารถแก้กรอบบนร่างกายของเขาได้และกระทั่งทำให้เขาบาดเจ็บเล็กน้อย แต่เมื่อเจตนาฆ่ามุ่งไปที่เสี่ยวซานจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่พบว่าได้รับอิทธิพลจากเขตแดนสองขั้ว แม้ว่าการโจมตีเหล่านี้ยังคงโจมตีเขาได้พวกมันก็โจมตีตำแหน่งที่มีการป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุด โดยเน้นที่ด้านหน้าและด้านหลังเป็นหลัก แม้ว่ากรอบการเปลี่ยนร่างทองคำจะได้รับความเสียหายแต่ก็ยังห่างไกลจากความเสียหายทั้งหมดและวงล้อที่อยู่เบื้องหลังเสี่ยวซานก็หมุนอย่างรวดเร็วและเกราะยังคงซ่อมแซมด้วยความเร็วที่น่าอัศจรรย์ กล่าวอีกในหนึ่งหลังจากโจมตี สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีเด็กคนนี้ไม่ได้รับบาดเจ็บ การต่อสู้ต่อเนื่องกันนี้ทำให้จักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่สามารถตัดสินเสี่ยวซานได้โดยสัญชาตญาณไม่ว่าจะเป็นการโจมตีการป้องกันหรือการควบคุมเขาก็มาถึงระดับที่มีพลังมหาศาลแล้ว แข็งแกร่งกว่าราชาอสูรทั่วไปอย่างแน่นอน นอกจากนี้ยังแข็งแกร่งกว่าตอนที่ไม่กงจือกำลังประเมินมาก่อน รู้ไหมเสี่ยวซานเพิ่งข้ามภัยพิบัติเสร็จยิ่งกว่านั้นเขายังข้ามภัยพิบัติให้เสร็จภายใต้สายตาที่จับจ้องของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ แค่ก้าวสู่อันดับที่สิบเขาก็สามารถบรรลุพลังต่อสู้ได้หากสิ่งนี้ทำให้เขามีเวลาเพียงพอในการเติบโตมันจะมีพลังขนาดไหน และในเวลานี้เสี่ยวซานยิ้มให้กับจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่โดยไม่รู้ว่าเมื่อไรตรีศูลทองคำในมือของเขากลับกลายเป็นของแข็งอีกครั้ง วงกลมซ้ายวงกลมขวาวงกลมก่อนหน้าวงกลมถัดไปวงรัศมีสีทองสะบัดออกมาอีกครั้งและบินตรงไปยังจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาว ดวงตาของจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวลุกเป็นไฟและฐานการฝึกฝนที่ทรงพลังก็ระเบิดออกรอบด้านและเขตแดนเจ็ดสังหารก็เพิ่มขึ้นจนสุดขีด แต่ก็ไม่สามารถทำได้ทั้งหมด เมื่อเผชิญหน้ากับรัศมีสีทองดูเหมือนว่าพลังทั้งหมดสามารถละลายได้เพียงด้านหน้าเท่านั้น และในในที่สุดวงแหวนรัศมีสีทองก็ถูกสวมลงบนจักรพรรดิอสูรพยัคฆ์ขาวผู้ยิ่งใหญ่ทำให้เขาขยับไม่ได้อีก แต่คราวนี้เสี่ยวซานไม่ได้โจมตีแต่ยืนอยู่กับที่ฟื้นพลังของเขาอย่างรวดเร็วฟื้นฟูการบริโภคพายุปั่นป่วนของเขา เหตุใดเขาจึงสามารถสรุปได้ว่าอย่างน้อยเขาก็มีกำลังที่จะหลบหนีแม้ต่อหน้าจักรพรรดิด้วยอานิสงส์วิเศษนี้ แม้ว่าจะอยู่ในระดับเทพในตอนแรกพายุปั่นป่วนยังเป็นที่รู้จักในฐานะทักษะควบคุมที่แข็งแกร่งที่สุด ราชาเทพเจ้าองค์ใดก็ช่วยไม่ได้เมื่อเผชิญกับความปั่นป่วน เสี่ยวซานสามารถเป็นราชาเทพเจ้าอันดับหนึ่งในอาณาจักรเทพและในแง่ของความแข็งแกร่งมันเป็นทักษะศักดิ์สิทธิ์ที่เขาพึ่งพา เมื่อเผชิญกับพายุปั่นป่วนไม่ว่าจะแข็งแกร่งเพียงใดจะถูกควบคุมด้วยกำลังยิ่งไปกว่านั้นพลังโจมตีของเสี่ยวซานไม่ได้อ่อนแอหลังจากควบคุมคู่ต่อสู้แล้วแม้จะเป็นราชาเทพก็ไม่สามารถหยุดการโจมตีได้อีก นอกจากนี้ร่างกายสีทองไร้ที่ติของเขาในปัจจุบันยังผสมผสานกับการเปลี่ยนร่างทองคำการเปลี่ยนอินทรีมังกรและการเปลี่ยนพยัคฆ์ผสม ซึ่งเป็นสายเลือดที่แข็งแกร่งมากมายการป้องกันตัวเองนั้นแข็งแกร่งมากเช่นกัน ในการเผชิญหน้ากับจักรพรรดิแม้ว่าเขาจะไม่สามารถเอาชนะเขาได้แต่เขาสามารถดักจับฝ่ายตรงข้ามได้ชั่วขณะหนึ่ง